ตัวที
หน้ากูเนี่ยมี
ไปหลังมาเก็ตหน้าเลสหน้าเลส
ตัว
ของฉันยังมีอยู่เปล่าระวังด้วยนะ
ตรงเนี้ย
ของฉันมี
เรียกว่าตัวทีอ่ะ
หน้าผมมีหน้าผมมี
เจใจเย็นเจ
สองตัวสองตัวสองตัว อยู่หลังถังขยะเขียวหนึ่งแล้วก็หลังหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยกูเก็บตาย
ตายน่ะข้างมาเก็ตตายน่ะ
พี่กำลังคิดพี่กำลังคิดล็อกล็อกดิล็อกดิ
ไหน
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตาย
บอก
กำแพงมีกำแพงนี้มี
ตาย
กูยิงตายไปตัวไง
กำแพงเนี้ย
เดี๋ยวค่อยเล่นก่อนเล่นก่อน
หน้าเมืองมาตรงเนี้ยบ้านตะปิง
เฮ้ยพี่ก่อน
ไม่สกา
อะไรวะแม่งยิงแบบไม่ได้
กำแพงแตกมีเหรอ
มี แล้วแคนลงมาเติมน่าจะเยอะอยู่
เฮ้ยดูสองชั้นนะเอ๊ะบ้านตัวทีบนบ้านตัวที
เก็บแม็กก่อนแป๊บ
ดันมาเห็นเลยดันมาเยอะนะเยอะ
แล้วหลังเรามีใช่
ไม่เหรอ
ขาว
มาเยอะแล้วกำแพงอ่ะ
ขาวอู่อ่ะ
สปริงมีกำแพงสปริงมีสองตัวสามสามสาม
ลงเกิดมาเต็มเลยอ่ะ
เก็บปืนถอดแม็กให้หมดเลย มาเล่นยาอะไรกันนะ
แบทไอ้เหี้ยแอมแบทนี่หว่า
ไอ้เจเข้ามาเก็ตก่อนไหมน้อง
ต้องอย่างนั้นแหละ
ไม่ตายเหรอวะโอ้โหไม่ตาย
ไม่รอด
ไอ้เหี้ยแกแม่งบ้าน
ไอ้เจถอย
เลยสัตว์ ตำรวจ
พี่ค้ำให้พี่ค้ำให้เข้ามาเก็ต
เข้ามา
เข้ามาเข้ามาเล่นในเลย
อูกาอูกาอูกา
เอากูกล้าเฮีย <laughs> กูจะอู้ถามอีกโอ้
แล้วใครเขาตายตอนแรกก็นะพี่
พี่โต้งเข้ามา
อะไรตายไป
โคตรเยอะ
ตายไปกันอะไรลงเติม
ดักเกิด
ดักไหน
แบทไอ้เหี้ยแบท
ยิงตายตัวไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งแม่งโผล่ยิงกูชุดเดียวเลยสัตว์
เดี๋ยวให้ตัวพี่มันซ้อนผมอะ
ต้องลงมาเลยอ่ะ
เจ้าว่าแบบ
พี่ดูฝั่งขวาให้
ตายโง่ไปไหนไม่ตั้งลงไม่ติดคอม
คอมกดตก ไปหนึ่ง
เมตูเมตูเม
เอา โลไปตั้งโลไปตั้ง
เฮ้ยดูดูดู ดูไม้กูดูไม้กู
ล่ามาเก็ต
ของเขา
ไม่ได้
เก็บไป ได้หนึ่งออกมาปาดเลยมาปาด
ไปได้
มาดันกลับแล้วดันกลับ
มีพี่วันมีลง มีพี่วันนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสามตายสาม
มี
ข้าง
ตายอีกหนึ่ง
ตายตายตายอีกตายอีก
ตั้งลง เรายืนซ้อนกัน
แล้วพี่ยากูหมด
มีตัวเดียวสองตัวซ้ายสอง
ตายยังตรงนี้ตายยัง
ตัวเดียวตรงไหน
มี
พี่ลูฟี่ไอ้เหี้ยบัง
ข้างลงข้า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 งนี่มีตัวนึงข้าง market ตามอีกตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายตายตาย
สวย
เฮ้ยรีบลงมาดิแค่เราโอ้โหของเยอะมาก
ป่าตายสามอ่ะหน้า
ไอ้น็อตมีตัววิ่งมา
ตายมาตายมาตาย
เฮ้ยถอยมา market ดีกว่าถอยมา market
ใจเย็นพี่กูวิ่งไม่ถึงเลย
จังหวะเมื่อกี้แม่งความยาวไม่ขึ้นพี่โต้ง
เออไม่ใช่เรายืนซ้อนกันนะเมื่อกี้
ตัวเต็มตัวเต็มเก็บได้เลยน้อง
ตั้งลงตั้ง
ตรงไหนอะ
เกิดซ้อน
นี่นู่นนู่นนู่น
เฮีย มันเจ
โคตรเยอะเลยแล้วเกิดมาอย่างเยอะเลยเกิดเป็นร้อยเลย
แล้วกูจะไปยังไง
โอ้พี่ผมก็วิ่งมาเมื่อกี้
เข้ายังไงวะกูต้องเกิดจุดเกิดแล้วเนี่ย
แต่แล้วแล้ว
เก็บหมดปะเนี่ย
เฮ้ยมีตัวมามี
เก็บไม่หมดหรอกพี่เก็บไม่หมดหรอก
โอ้
พี่คัดอยู่
ตีไหนตีไหนอู้มันลงเยอะเลย
โอ้ยแกลงมา
เฮ้ย
ตายหนึ่ง
ต้องลองต้องลองต้องลองตัวหลังผมก็มีว่ะพี่
ตัวนี้ใครตายบ้างไหม
เปิดไม่ได้
พี่ยิงตายหมดเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้พี่โต้งยิงใช่ปะ
อันไหนฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยพี่ยิงหมดเลยฝั่งเนี้ยเฮ้ยมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วพอกันพอกัน
เก็บของ
ถอยเข้า
ของกินเลยมันไปเยอะมันไปเยอะ
ของตัวเล็กของเยอะไว้
ของทิ้งเลยเข้าไม่ได้เพื่อนเข้าไม่ได้
ไปเยอะจริงไปเยอะจริงเข้าไม่ได้หรอก
ทำไม่ได้เลย
โอ้เก็บเยอะได้
ตายหนึ่ง
เก็บปืนหัวตัวพอ
แค่ของตัวเองก็เต็มเลย ไอ้น็อตเก็บดิ
ได้แล้วพี่โต้งไหมพี่
ไปเลยพี่ไม่ได้
โต้งตาย
อ้าวแล้วใครอยู่พี่นี่หว่าไปเลยพี่ไป
แค่ของตัวเองก็เต็ม
อิ่มอิ่มอยู่
พี่โต้งกับพี่ลูฟี่
โอ้โหดูแม่งเรียกพวก
เลยส่งเลย
ไม่แขนใหม่พี่แขนใหม่ลงมา
แคนใหม่ลงเต็มเลยเซิร์ฟ10 กว่าคน
โอล่าลง
ได้ มา
แค่ชุดหนึ่งอะ ได้หัวตัวไม้ชุดหนึ่ง
ก็ได้อิ่มอ่ะยิงอย่างมันน่ะเมื่อกี้เนี่ยตายเยอะจัด
เป็นสกา